นะครับนิมนต์ฉันพระทหารเพลที่ใต้ถุนอุโบสถ
ยนกถึงวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาวลมทีเจติยาวัสัมพุทธาพุทเจติยังพุทธังพระทางทางการ คนเลิงอยู่ผู้วางสมยังอุลังคาถาตุโยโสขโตมุโย ประเสริฐสิ่งพยอยืนพระพรพลือ ลานยานสัมโพธิญาณพระสมทีสตาพระสัพพยุตยาช่วยคุณผักจำคมใสเพียงของมาห้องใสมาโน
ก็
ไม่น้องขา
ให้เจ้าหน้าที่โฆษก ประจำจุดทุกจุดได้เลยนะ
พระนิลพานประทับพยานพระเป็นจังหวะจับพระชัยยะไสสอง
ประจำจุดทุกจุด เริ่มทุกจุดเลย จุดถวายสังฆทาน
สาร น
แล้วก็จุด บูชา กราบสักการะท้าวเวสสุวรรณก็เชิญเลยแล้วก็บนอุโบสถแล้วก็ในโรงอุโบสถ เอาประชาสัมพันธ์เด้อ คณะกรรมการเรา เอาน้ำ มาถวายพระสงฆ์ด้วย น้ำอยู่ในห้องครัวน้ำน้ำ
ว่า
อันนี้เรียนเชิญเลยนะครับโฆษก ประจำจุดได้เลย นะครับทุกจุดนะครับบนโบสถ์ ก็ให้โฆษก ประจำจุดได้เลยนะครับกองอำนวยการและบนอุโบสถ
ฮัลโหลหนึ่ง
นะครับก็ได้ประจำจุดและก็
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ลานบุญนะก็ประจำจุดนะครับเพื่อจะได้เชิญชวนอาสาสนิกชนที่เดินทางนะเข้ามายังในกองบุญกองกุศลเดินทางมาถึงแล้ว บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็มากราบสักการะขอพร จากหลวงพ่อโสธรแล้วก็เดินลอด มีดมหามงคล นะเดินลอดมีดมหามงคล เพื่อจะได้ขึ้นสู่อุโบสถเพื่อจะได้ไปปิดลูกนิมิตเด็กกลางอุโบสถ นะตอนนี้ลานบุญเปิดแล้วนะเปิดให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญนะร่วมกุศลกัน ก่อนที่ดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนนี่กราบสักการะตรงนี้นะ นะด้านนี้เลยเจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำจุดด้วยนะครับ กรรมการแต่ละจุดนะประจำจุดด้วยตอนนี้นะกองบุญเปิดแล้วให้ทุกท่านประจำจุดแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ก็ประจำจุดนะครับและโฆษกก็ประจำจุดนะครับ ให้โฆษกทุกคนทุกท่านนะหรือหลวงพี่หลวงพ่อนะที่เป็นโฆษกได้ประจำจุดนะครับนะนิมนต์เลยนะครับนะประจำจุดนะเพื่อจะได้เชิญชวน นะให้สาธุชนที่เดินทางนะเข้ามาสู่วัดม่วง ตอนนี้พิธีเปิดนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะให้เราได้ประจำจุดได้เลยนะเราจะได้เชิญชวนนะศาสนิกชน ได้ร่วมบุญนะร่วมกุศลกันศาสนิกชนนะที่ได้เดินทางมาคุณพ่อคุณแม่ ที่เดินทางมาถึงแล้วนะก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วมากราบขอพรตรงหน้าลูกนิมิตหมุนติ้ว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 อยู่นี่เออนะดอกไม้ธูปเทียนทองอ่ะมาทางนี้นี่บูชาสักการะทางนี้เลยคุณแม่นี่ดอกไม้ธูปเทียนทองอ่าคณะกรรมการเราอยู่ไหนเด้อประจำจุดด้วยหรือเจ้าหน้าที่นะประจำจุดด้วยว่าดักมาทางนี้ก่อนแล้วก็ให้ลอดมีดมหามงคลเราไม่ให้ขึ้นหลังโบสถ์นะเราให้ขึ้นหน้าโบสถ์ นะครับ นะให้เดินผ่านมีดมหามงคลเดินผ่านกองบุญรัตฉัตรสิบสองราศี นะเดินผ่านกองถวายสังฆทานนะลานบุญด้านล่างแล้วไปขึ้นหน้าโบสถ์นะเดี๋ยวประตูหลังโบสถ์เราจะปิดนะครับให้เดินขึ้นหน้าโบสถ์ นะให้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยบอกด้วยนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าเดินขึ้นแต่หลังโบสถ์ นะร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะเพราะว่าตอนนี้สาธุชนนะได้นะเดินทางนะหลั่งไหลเข้ามานะตอนนี้นางรำก็กำลังนะรำไล่รำบวงสรวง นะนะหน้าลูกนิมิตและตอน
ล
นะถวายพ่อป่า นะรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังรับภัตกิจฉันภัตตาหารเพลนะก็ให้โฆษกก็ประจำทุกจุดนะครับเพราะว่าตอนนี้นะสาธุชนก็นะหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะหลั่งไหลเข้ามานะตอนนี้นะนิมนต์นะครับพระคุณเจ้านะฉันพระตเพฉันพระทหารเพล นะที่ นะหอฉันและพระมหาเถระ นะพระสังฆาธิการนะครับฉันพระทหารเพลที่ นะด้านล่างอุโบสถนะครับ ที่ทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมเอาไว้นะก็ตอนนี้นะสาธุชนก็หลั่งไหลเข้ามา ในช่วงนี้นะก็เรียนเชิญเลยนะสาธุชน นะได้นะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง แล้วก็กราบขอพรหลวงพ่อโสธรนะตรงลูกนิมิตนะหมุนติ้วติ้วติ้ว
สิริ สี สีสีใจมงคล สี ที่โดนสำเร็จมนตรา พรอันใด ที่ให้
นะครับในช่วงนี้
เบื้องหน้าต้องสำเร็จปรารถนา อันใด
ก็ประชาสัมพันธ์นะภายในแม่ครัว นะได้จัดพระทหารเพลไปที่ห้องรับรองหลังใหม่ด้วยนะครับ นะเพราะว่ามีพระคุณเจ้าพระเถระนะพระสังฆาธิการอยู่ในห้องรับรองใหม่ นะให้แม่ครัวได้ร่วม นะจัดพระทหารเพลนะเข้าไปด้วยนะครับในตอนนี้นะก็เชิญชวนเลยสาธนิกชน หรือจะมาต่อแบงต่อใบกันก่อนนะก่อนที่จะขึ้นนะเดินทางขึ้นสู่ยังอุโบสถนะตอนนี้นางรำก็ได้ลายรำนะหน้าอุโบสถหน้าลูกนิมิตนะเพื่อ นะเป็นพิธีที่เราได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะโดยหลวงพ่อพระพรหมวชิรธีรคุณ เจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณแล้วก็หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมวชิรนายกที่ปรึกษา เจ้าคณะ ภาคที่เอ็ด เจ้าวาดวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร นะตอนนี้โอ้มาแล้วนะต้นพระป่านะตอนนี้ได้แห่เข้ามาก็โมทนา นะโมทนาสาธุนะสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้เดินทางนะเข้ามานะยังกองบุญ นะกองกุศลนะยังเหลืออีกหลายเพลงเนาะนะลำไปเออ ฮึบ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  ฮึบฮึบ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ฮึบฮึบ
โทนฟ้าโทนฟ้าโทนโทนคือกมลเพียงโทนมณี
ฮึบ พระทนพระทนทนพระ
แม่โฆษณามาร้องรำทำ
พระ พระ เฮ้ย
จิตเบิกบานสำราญ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวสาธุชน
ราช ชีสุขีชีวันตามโท
เดินทางมาถึงแล้ว นะ
มานางงานประจำ
ได้ยินเพลงนี้ไปไหนเนาะ อยากกีรำก็เขาเลยนะ
เทศกาลสนุกสนานสืบสานลำ
อ้าวมาสาธุชน อ้าวตอนนี้ได้เดินทางเข้ามาถึงแล้ว อ่าก็โมทนาเด้ออ้าวโมทนาโมทนา เดินทางมาถึงแล้วสาธุชน ตอนนี้มาร่วมกันทำบุญทำกุศลผลบุญกัน สะสมบุญ โอ้มาแล้วพ่อป่า มาสองกองเลยวันนี้
โคราชนี้สุขีมานานเพลงพื้นบ้านชาติการ
ที่กำลังแห่มา โมทนาโมทนา
เมืองหญิงกล้าคือแม่ย่า
เฮ้ยยะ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 
คนเมืองโตสุโข
เฮ้ย
ทีศูนย์รวมใจพระสุร
เฮเข้ามาแล้วสาธุชน
นารี
ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
รวมใจกันรักสามัคคีผดุงความดีบารมีคุ้มครอง
คนละเล็กคนละน้อย อ้าว ธรรมดาเห็นเราต้องพูดคู่กัน
ผ้าไหมหลากลายแพร่พันโคราชบ้านฉันสืบสานกันมาผ้าไหมดีที่ภูมิปัญญาไม่หางกระรอกส่งมานอกเมืองนา
ตอนนี้สาธุชน ก็ ได้หลั่งไหลเข้ามา สู่ ยังกองบุญ กองกุศล
กินอุตสาหกาผ้าทอใส่ประจำสมทำงามหล่อทั้งหญิงชายไม่ใช่ยกยอสวยจริงหนอครึ่งรอเดิน
ของทางวัดม่วง บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้ว เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง เรามากราบขอพร อย่าลืมเด้อแม่เด้อนี่โพเงินโพทองคิดเงินนาจะคิดจะตุปัจจัยนาสาธุชน
มาเถิดพี่น้องมา
เป็นโพพ่อโพแม่
มาเถิดพี่น้องมารอโอชาท่านจะติดใจ
ผู้ให้กำเนิดเราสาธุชน ตอนนี้ สาธุชนได้เดินทางหลั่งไหลเข้ามา
มีโคราชโดดเดินที่ไม้มีประตู
โมทนาเจ้าค่ะ
ปักธงชัยน้ำ
แวะกันเข้ามาแวะกันเข้ามา
แกงนี่
ตอนนี้
ไทยอร่อยถูกใจกิน
ก็จะได้ มอบให้กับ
อร่อยถูกใจกินได้ทั้งวัน
โคโซ ประจำกองอำนวยการ
มีทั้งต่างๆมา
มหาประเสริฐ หรือจันเหลา
ปู่ย่าโบราณโบราณ
แห่งอำเภอพิมาย
ทำเลี้ยงยามที่มีงาน
ได้พูดเชิญชวน
ทำกัน
ตอนนี้ผมก็
ทุกหมู่บ้าน
จะได้ไปรับประทานอาหาร
มาเที่ยวก็จะได้ทานซื้อฝากทางบ้านถูกอกถูกใจ
เดี๋ยวผมมาสลับผลัดเปลี่ยน ผมจะได้ไปเปลี่ยนทุกจุด จุดบนบ่อจุดในโบสถ์ก็จะได้มอบไม้ประเคนไม้
ขอเชิญเที่ยวพี่ไม้ขอเชิญเที่ยวพี่ไม
พี่น้อง เราชมการไล่ลำอันสวยงามไปด้วย
้เมมูลใจ
แล้วก็มาต่อแต้มต่อบุญมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ไหลหลังริน ชุ่มเย็น เป็นอาจินปราสาทหิน
นะเมื่อเสร็จจากนั้นแล้ว
ที่ยิ่งใหญ่
เราก็จะได้ทำบุญไปทั้งวันแหละนะครับ
พระเจ้าชัยวรมันครองถิ่นกัน
นะในโอกาสนี้ก็
ท่านสร้างไว้
ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ
ที่หนึ่ง ในเมืองไทยสุขกายใจได้มาอยู่น ใจได้มา ปันได้เห็นเป็นเท้าเดือนปันได้เห็นเป็นเท้าเดือนบ้านด่านเกวียนแดงดินเผา ช้างม้าตุ๊กตาปั้นเต่านกฮูกนกเขาสร้อยกำไล ของใช้ในครัวเรือนที่ด่านเกวียนมีมากมายหลากสีงามสดใสท่านหญิงชายเชิญไปชม ชายเขาเชิญไปชม
นะครับก็ผ่านไปอีกหนึ่งเพลงจบแล้วเนาะโอ้ขอบคุณ